วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ iMilab ครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษด้วยนะก็คือสามารถคุยโทรศัพท์รับสายสนทนานะครับจากตัวนาฬิกาได้เลยนะที่ผมมองว่ามันดีนะก็คือเรื่องของการที่แบบเขาสามารถที่จะพูดนะครับจากตัวนี้เนี่ยเป็น Google Assistant หรือว่า Siri สั่งงานได้เลยนะครับด้วยเสียงเนี่ยเราก็สามารถพูดใส่นาฬิกาได้เลย เปิด YouTube อ่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบกังวลว่าเฮ้ยมันมีลำโพงเนี่ยแล้วเราจะใส่ล้างมือนะฮะหรือว่าทำอะไรได้หรือเปล่าว่ายน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คือเราโทรศัพท์อยู่นะครับเห็นไหม ผมใส่เลยนะ ปึ๊บลำโพงยังดังอยู่เลยนะ <laughs> ฮัลโหลโหลโหล เฮ้ยเสียงยังยังออกอยู่ครับเพื่อนผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับตัวนี้เนี่ยมาตรฐานการกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะฮะจากที่เราทดสอบมาใช้งานมาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องว่าลำโพงพังลำโพงน้ำเข้าอะไรเลยนะเพื่อสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีสบายๆเลยนะครับ สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ iMilab ครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษด้วยนะก็คือสามารถคุยโทรศัพท์รับสายสนทนานะครับจากตัวนาฬิกาได้เลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเจ้าตัว iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าตานะครับรูปร่างฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับตัวกล่องนาฬิกานะครับของเจ้าตัว iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะก็จะมาในลักษณะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นตัวเครื่องด้านหน้านะครับ นี่นะฮะมีรุ่น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะฮะ Smart Watch นะครับแล้วก็รองรับนะครับนี่ Bluetooth Calling นะครับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดแปดห้า นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการออกกำลังกายเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนะครับแล้วก็ตัวสายที่เขาแถมนะครับเป็นสายแบบแม่เหล็กนะครับทำให้เราสามารถสวมใส่ได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับวัดหัวใจได้นะครับเล่นเพลงได้นะครับกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะรองรับฟังก์ชันการโทรนะฮะหน้าจอ หนึ่งจุดแปดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเขาแถมให้สองแบบนะครับก็คือแบบแม่เหล็กกับแบบตัวสายยางปกตินะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีนึงแล้วก็ตัวนี้นะครับเจ้าตัวปุ่มหมุนนะครับหรือว่า Digital Crown เนี่ยสามารถที่จะหมุนแล้วก็ใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นพื้นฐานนะครับที่เขามีมาให้นะครับอยู่ที่ตัวกล่องของเรานั่นเองนะครับเอาล่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีเรื่องของการโหลดแอปนะฮะตัวนี้ก็ใช้แอป Glory Fit เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวโมเดลนะครับ iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กรัมนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ที่เราบอกนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวนาฬิกา iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยมีหน้าตาแล้วก็มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับนี่นะครับเปิดมาก็จะเจอตัวนาฬิกาของเราแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะโอเคเดี๋ยวผมแกะออกมาปึ๊บแบบนี้นะฮะนี่ครับตัวนี้ก็เป็นสายแม่เหล็กอย่างที่เราบอกนะครับผม อ่านี่นะครับ สามารถที่จะแกะออกง่ายๆแบบนี้เลยนี่นะฮะ ปึ๊บโอเคนี่คือด้านหลังนะครับ ก็อันนี้คือด้านหน้า อ่าเราก็แกะตัวจอให้ดูแบบนี้ได้เลย นี่นะครับผม โอเค ถัดมานะครับก็จะมีสายสำรองครับแถมให้นะครับก็จะเป็นสีออกนี่ฮะน้ำเงินเนาะ Navy Blue นะครับประมาณนี้นะครับเห็นเลย นี่นะครับสีน้ำเงิน Navy Blue โอเค ถัดมานะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กปกตินะครับเวลาชาร์จก็สามารถที่จะนี่ฮะมันจะดูดอย่างนี้นะฮะได้เลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับของตัวนาฬิกาอันนี้ก็คือตัวจอด้านหน้านะครับสังเกตว่าตัวจอนะครับทัชสกรีนได้แบบไหลลื่นนะครับติดนิ้วมือนะฮะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เห็นปะประมาณนี้นะแล้วก็เจ้าตัวนาฬิกานะครับตัว digital crown ตัวนี้เราสามารถที่จะหมุนนะครับเพื่อเปลี่ยนหน้าจอนะฮะแล้วก็กดหยุดอย่างนี้นะฮะกดเพื่อที่จะทำให้หน้าจอดับได้นะครับปลุกหน้าจอก็สามารถทำได้อ่าเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนนะฮะตามที่เราโหลดเอาไว้ในเครื่องนะฮะแบบนี้ได้เลย กดค้าง เป็นการปิดเครื่องนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็ยังมีปุ่มลัดนะครับในการที่จะเข้าโหมดออกกำลังกายนะครับก็คือเนี่ยปุ่มข้างล่างนี้นะครับกดฟึบนี่ก็จะมีตัวโหมดออกกำลังกายมาให้เราเยอะแยะเลยนะเราก็กดเข้าไป แค่นี้นะครับก็ทำการเริ่มแล้ว แล้วเกิดเราต้องการหยุดนะฮะเราก็กด ปุ่มบนนะฮะกดหยุดฟึบถูกต้องอ่าประมาณนี้นะครับแล้วเกิดเราต้องการย้อนกลับเมนูเราก็เลื่อนมาทางซ้ายแบบนี้เท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับการใช้งานก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูนะถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเลื่อนนะครับจากทางซ้ายเนี่ยมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับหรือว่าตัวเมนูต่างๆนะครับว่าในตัวนาฬิกาเนี่ยมีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับก็จะมีโหมดออกกำลังกายสถานะนะครับเห็นไหม อ่ะออกกำลังกายก่อนมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับมีให้เราเลือกเข้าไปสถานะนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบอกค่าโดยรวมนะครับว่าเอ้ยวันนี้เราเดินไปแล้วเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ อัตราเต้นของหัวใจนะครับก็จะบอกค่าเฉลี่ยสูงสุดต่ำสุดด้วยนะครับ นี่แล้วก็บอกการนอนของเรานะครับ ระดับออกซิเจนในเลือดนะครับก็สามารถที่จะเช็คได้สภาพอากาศนะครับก็จะบอกนะครับล่วงหน้าด้วยเนาะแล้วก็บอกปัจจุบันด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นการเล่นดนตรีก็สามารถที่จะควบคุมเพลงนะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยเล่นจากตัวนาฬิกานะครับก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยอันนี้คือมันเล่นจากนาฬิกาอยู่นะเห็นปะเนี่ยก็คือลำโพงนะครับมันออกจากตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหม โอเคแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้เขานะ ออกมาที่ตัวมือถือนะครับเราก็สามารถที่จะไปเซตค่าได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาที่เมนูการตั้งค่าเนาะแล้วก็การตั้งค่าเสียงครับ เสียงมีเดียเนี่ยให้เอาออกนะครับอ่าพอตัวนาฬิกาปุ๊บเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะออกที่ตัวมือถือของเราแทนแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็สั่งเลื่อนเพลงนะครับได้เลยหรือใครแบบอยากจะให้ลำโพงนะฮะออกจากตัวนาฬิกาก็ไปตั้งค่าตรงมีเดียที่เมื่อกี้ผม ทำให้ดูได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันข้อความนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการอ่านเมนูไทยมานะครับเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่านรู้เรื่องนะครับ ไม่กระโดดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว เอส โอ เอส นะครับ เราสามารถที่จะตั้งนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยให้มันติดต่อนะครับไปที่ใครนะครับเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราตั้งค่านะครับ เรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาดูที่ตัวนาฬิกาเราต่อนะครับ แล้วเรากด เอส โอ เอส ปุ๊บ กดโทรออกปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะโทรไปหาเบอร์ที่เราเซตเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เวลาที่แบบเราเกิดอุบัติเหตุหรือแบบเฮ้ยต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ อ่าต่อมาครับก็จะเป็นเมนูโทรศัพท์ครับผมเมนูโทรศัพท์เนี้ยเราก็ทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะมีเรื่องการกดตัวเลขนะครับ เพื่อโทรออกเลย ดูบันทึกการโทรย้อนหลังได้นะเออ สามารถเอารายชื่อเข้ามานะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นรายชื่อที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยตัวนาฬิกาเขาก็จะโชว์นะครับเนี่ยโชว์ชื่อแบบนี้ให้เราเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อเราก็กดปิดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกาปกติ ไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันการโทรได้นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่าถัดมาก็จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะฮะ การหายใจฝึกลมหายใจเนาะแล้วก็ เนี่ยการนั่งผ่อนคลายนะครับ มันก็จะมีเมนูที่ให้เราใช้งาน แล้วก็นี้เป็นการทดสอบอารมณ์นะครับผม แล้วก็จะมีโหมดตัวความดันตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมลองแล้วเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะแบบวัดค่าได้แบบอย่างที่เราต้องการนะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะบอกเป็นแค่แบบ relax normal อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบความดันปกติอย่างที่เราใช้ใช้กันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตัวของโปรแกรมเขาอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาษาที่เขาสื่อมาเนี่ยน่าจะเขียนว่าแบบความดันอาจจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดนะ แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วัดความดันแบบปกตินะครับ มันจะบอกแค่นี้เองว่าเราอยู่ในโหมด relax หรือว่า normal หรือว่า medium หรือว่า high นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ แล้วก็มีเกมให้เล่นนะครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมมองว่ามันดีนะ ก็คือเรื่องของการที่แบบเขาสามารถที่จะพูดนะครับ จากตัวนี้เนี่ยเป็น Google Assistant หรือว่า Siri สั่งงานได้เลยนะครับ ด้วยเสียงเนี่ย พอกดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเรียก Siri ขึ้นมาแบบนี้ให้เราแล้ว เราก็สามารถพูดใส่นาฬิกาได้เลย เปิด YouTube อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบ้านใครเนี่ยมีพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆนะครับ ที่ว่าผูกกับพวก Google Assistant แล้วหรือว่าผูกกับพวก Siri อยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้นะครับนาฬิกาตัวเนี้ยสั่งนะครับ แล้วก็ให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมาซิงค์นะครับกับตัวแอปในบ้านของเราได้อย่างปกติเลยเนาะถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของตัวนาฬิกาจับเวลานะครับอ่าพวกนี้ไฟฉายอะไรปกติพื้นฐานเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ มีให้เราตั้งค่าตามนี้เลย ความสว่างหน้าจอนะครับ ระยะเวลาหน้าจอนี่การตั้งค่าเสียงมีเดียที่เมื่อกี้เราบอกเนาะว่าเราต้องการให้ตัว เสียงเนี่ยมันออกจากตัวลำโพงของนาฬิกา หรือว่าต้องการที่จะให้มันออกจากตัวมือถือก็สามารถที่จะมากดตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยคืนค่าโรงงานปิดเครื่องข้อมูลผลิตภัณฑ์ดาวน์โหลดนะครับ รหัสผ่านก็สามารถที่จะตั้งรหัสผ่านได้เนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้แบบเขาเรียกนะการโทรได้นะ ก็สามารถที่จะตั้งความปลอดภัยได้นะครับ จากเมื่อกี้เนาะถัดมานะครับ ถ้าเราเลื่อนจากด้านล่างขึ้นบนก็จะเป็นตัวข้อความเนาะอันนี้นะครับ ปกติเลย แล้วเกิดเราต้องการย้อนกลับก็กดปุ่มทีนึงนะครับ เลื่อนจากขวามาก็จะเป็นเรื่องของเมนูพื้นฐานนะครับ ที่มีอยู่ในตัวนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลเดินไปแล้วเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโทรออกนะครับ หน้านี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัววัด heart rate นะครับ วัดออกซิเจนในเลือดนี่ดูการนอนนะครับ เล่นเพลง ควบคุมเพลงนะครับ ดูสภาพอากาศพวกนี้นะครับเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะเข้าเมนูจากทางนี้เนาะ เนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับ ตัวนาฬิกาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นสายแม่เหล็กแล้วมันใส่ง่ายขนาดไหนนะนี่ก็สามารถที่จะใส่แบบนี้นะครับ นี่แค่นี้เลยนะ แน่นไหม ฟึบ นี่หันติดฟึบ ดับติด อ่าประมาณนี้ดับติด โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลย ตัวสายแม่เหล็กตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าผมชอบนะคือปกติแบบถ้าผมซื้อสายแม่เหล็กทั่วๆไปมาใส่อ่ะ เราจะแบบขึ้นเม็ดอ่ะ พูดยังไงดีอ่ะ มันขึ้นเม็ดแบบแพ้ครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมลองใส่แล้วก็คือไม่แพ้ครับ ถือว่าวัสดุเขาค่อนข้างดีเลย แล้วก็เรื่องของความแน่นเนี่ย มันค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะ เนี่ย ถ้าใครชอบสายแม่เหล็กใส่ง่ายๆนะครับ แบบนี้เนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ นี่ โอเค หรือถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะแบบเปลี่ยนสายนะครับ ตัวนี้ก็สามารถแกะแบบนี้นะครับ ก็เป็นสายขนาด ยี่สิบสอง มิลนะฮะ เพื่อนๆก็หาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ซึ่งในกล่องเขาก็จะแถมแบบสายซิลิโคนนะฮะ มาให้อีกหนึ่งคู่เนาะ อีกหนึ่งเส้น อ่า นี่นะครับ แบบนี้เราก็ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดใครมีสายนะครับ ที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ย ขนาด ยี่สิบสอง มิลก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ นี่สายสวยงามนะครับ ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานแอปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยผมจะทำการเชื่อมต่อเอาไว้ให้เพื่อนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมีสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อยู่ที่ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็ผมลองทดลองใส่มานะครับ ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูก่อนตั้งแต่หน้าแรกนะ อันนี้ก็หน้าแรกเขาก็จะบอกแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยจำนวนก้าวของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ก้าวแล้วนะครับ เป้าหมายตั้งได้นะครับ ระยะทางจริงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แคลอรี่ที่เราอยากจะได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็บอกอยู่ที่หน้านี้ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกนะครับ เข้าไปดูได้ครับเพื่อนๆว่าเฮ้ยข้อมูลการเดินของเราเนี่ยในแต่ละวันที่เราใส่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูรายวันรายเดือนรายสัปดาห์นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะแชร์นะครับ เข้านะครับได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็สามารถดูกราฟการนอนหลับของเราได้นะครับ ว่าเราหลับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลับลึกหลับตื้นเท่าไหร่นะครับ นี่ดูเป็นรายวันนะฮะ รายเดือนรายปีได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ข้อมูลที่เราใส่มาทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเต้นของหัวใจนะครับ นี่ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ มีค่าเฉลี่ยสูงสุดต่ำสุดบอกนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนาฬิกาเราสามารถเซตให้เขาวัดนะครับ การเต้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของออกซิเจนในเลือดนะครับ นี่ผมก็ตั้งเอาไว้นะ ให้เขาวัดทุกๆกี่นาทีนะครับ มันก็จะมีบอกในตัวการตั้งค่าของแอปนะ เห็นปะ เนี่ยเขาจะบอกค่าต่ำสุดค่าสูงสุดเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะมีความตึงเครียดนะครับ อารมณ์พวกนี้สามารถที่จะ ตั้งให้เขาวัดนะครับ ได้จากตัวนาฬิกาแบบออโต้เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปหน้าแรกนะครับ จะมีการใช้งานประมาณนี้ ถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของโหมดการออกกำลังกายต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มี จี พี เอส ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการที่จะให้มันบันทึกแผนที่นะครับ เวลาเราวิ่งกลางแจ้งโหมดกลางแจ้งต่างๆเนี่ยเพื่อนต้องพกตัวโทรศัพท์ไปด้วยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ต้องการแผนที่มาดูอะไรเงี้ย เป็นการจับเวลาปกตินะครับ ก็ไม่ต้องพกมือถือนะครับ สามารถที่จะใช้นาฬิกาตัวนี้วัดได้เลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกโหมดต่างๆนะฮะ ได้จากตรงนี้เลยนะ บวกลบเนี่ย โหมดมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็เลือกที่เราต้องการใช้งานแล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับ จากตัวนาฬิกาก็ได้หรือตัวแอปก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าเฮ้ยเราขี่วิ่งกลางแจ้งเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเราก็จะมีบอกนะครับ เดินเร็วนี่เมื่อกี้ผมลองเดินเร็วดูนะฮะ ก็จะมีประวัติบอกนะครับอันเนี้ย วิ่งวันที่สี่นะครับ วันนี้เนาะระยะเวลา สี่สิบ นาทีนะครับ ได้จำนวนก้าวไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก้าวนี่แผนภูมินะครับ การเต้นของหัวใจประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้บอกเราเสมอนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมายนะครับ อ่า เรื่องของการใช้งานต่างๆระยะทางพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับตัวการออกกำลังกายนะ ก็ถือได้ว่าครอบคลุมนะ มีโหมดการออกกำลังกายเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆดูดิ วิ่งกลางแจ้งขี่จักรยานนะครับ กระโดดเชือกแบดมินตันโอ้ยเยอะนะครับ ขี่ม้าก็มีมวยก็มีนะครับ เนี่ยก็ใครเล่นกีฬาตัวไหนก็เลือกตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นตัวหน้าของการเซตอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เขาจะบอกนะครับ ปริมาณแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเซตการโทรบลูทูธ sync รายชื่อได้นะครับ เปิดใช้งานบลูทูธการโทรยังไงนะครับ ประมาณนี้เลย ปิดการโทรยังไง ตัวนี้เนี่ยพอเขาอัปเดตแอปมานะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็รวมถึงตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้วเนี่ย เราก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แค่ครั้งเดียวได้เลยแบบปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันต้องเชื่อมบลูทูธสองอันนะ แต่ว่าเจ้าตัว iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ตัวเนี้ยเชื่อมบลูทูธนะครับ ผ่านแอปปกติตัวเดียวก็สามารถใช้งานฟังก์ชันการโทรได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเขาทำพัฒนาแอปมาแล้วก็เฟิร์มแวร์มาดีขึ้นนะครับ การตั้งค่าหน้าปัดตัวนี้นะครับ ก็แบบปกติอยู่แล้วนะ เราสามารถที่จะเอาหน้าปัดนะครับ เป็นรูปของเราเองมาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้หน้าปัดที่เขามีนะฮะก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมหน้าปัดที่เขามีมาให้เราเยอะมากนะครับ เนี่ย เพื่อนก็สามารถเลือกโหลดนะครับ หน้าปัดที่เราต้องการแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเนาะเซตการตั้งค่าวัดของการเต้นหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ วัดออกซิเจนในเลือดทุกๆกี่โมงนะครับ ทุกๆกี่นาทีเนี่ยเราสามารถตั้งได้เลยนะ เพื่อนก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าสายเรียกเข้าให้มันรับไหมหรือไม่รับนะครับ เอส เอ็ม เอส แอปแจ้งเตือนนี่นะครับ เพื่อนก็สามารถมาเปิดได้เลยว่าต้องการให้ข้อมูลเนี่ย ไลน์ เด้งไหม Facebook เด้งไหมอะไรนะครับ ก็จากตรงนี้ได้เลย เตือนนั่งนานนะครับ การยกข้อมือแล้วให้นาฬิกาติดอย่างที่เมื่อกี้ผมทดสอบตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมโหมดห้ามรบกวนนี่กี่โมงถึงกี่โมงสามารถตั้งได้นะครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ แล้วก็เบอร์ เอส โอ เอส นะครับ ก็สามารถระบุเข้าไปเพิ่มได้เนาะแล้วก็รีเซ็ตนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลการตั้งค่าของตัวแอปปกติเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับของตัวแอปทั้งหมดเนาะก็ประมาณนี้นะครับถือได้ว่าให้มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ครอบคลุมที่สำคัญตัวแอปเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะรวมถึงเมนูในตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นภาษาไทยนะครับสามารถที่จะอ่านแล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองยกเลิกการผูกนะครับ อ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆเปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับมันก็จะได้หน้าตาของตัวนาฬิกานะครับปกติขึ้นมานะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเชื่อมต่อเนาะอันนี้นะครับพอเราเปิดนาฬิกามาปุ๊บนะครับก็เพื่อนๆสมัครแอป Glory Fit นะครับจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาที่หน้าอุปกรณ์แบบนี้เลยเพื่อนๆก็กดคำว่าเลือกอุปกรณ์นะครับเนี่ยเราก็จะเจอนะครับคำว่า ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ยู เพื่อนๆก็กดเชื่อมต่อ แค่นี้เลยนะ ง่ายปะเดี๋ยวรอดูนะครับเขาก็ทำการซิงค์ข้อมูลต่างๆนะครับถ้าเราเคยใช้งานมาแล้วเปลี่ยนเครื่องอะไรแบบนี้เขาก็ทำการซิงค์ข้อมูลประวัตินะครับจากตัวคลาวด์ให้เราด้วยนะหลังจากที่เขาทำการโหลดข้อมูลเสร็จนะครับพอเขาเชื่อมต่อเสร็จนะฮะก็จะได้หน้าตาแบบนี้แบบตอนแรกของเราเลยนะครับเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆตามที่เรารีวิวได้หมดแล้วนะถือว่าง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับใช้งานการโทรนะฮะเดี๋ยวผมจะลองโทรออกดูก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะโทรออกจากตัว นาฬิกาตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเรากดเป็นตัวเลขนะครับ อืมเพื่อนๆกดโทรเลยแค่นี้เองนะครับเนี่ย อ่ะถ้าเป็น iPhone นะเขาก็จะถามเรานะครับว่าอยากจะให้เสียงเนี่ยมันออกจากตรงไหนนะครับระหว่างตัวเครื่องมือถือหรือว่าอะไรที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็กดรับสายก่อนนะ เดี๋ยวผมลองพูดนะ เนี่ยเห็นปะมันออกมาจากตัวนาฬิกานี่แล้วนะลำโพงนะครับเนี่ยฮัลโหลโลโลโล ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเดี๋ยวผมปรับมาเป็น iPhone นะครับ ฮัลโหลโลโลโล อ่ะก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับโอ้ ผมปรับก่อนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับเห็นปะก็สามารถที่จะใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลย คราวนี้ เดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำก่อน ผมจะแช่น้ำเพื่อนๆดู ซึ่งมาแล้วนะครับน้ำนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบกังวลว่าเฮ้ยมันมีลำโพงเนี่ยแล้วเราจะใส่ล้างมือนะฮะหรือว่าทำอะไรได้หรือเปล่าว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็นี่นะครับกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ความลึกเนี่ยเขาบอกว่าได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ผมไม่สามารถทดสอบอย่างนั้นให้เพื่อนๆได้ ผมลองแบบนี้นะ อันนี้คือเราโทรศัพท์อยู่นะครับ เห็นไหม ผมใส่เลยนะ ปึ๊บ ยังไม่ตัดนะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่นี่จมอยู่ตรงนี้นะฮะ ลำโพงยังดังอยู่เลยนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาขึ้นมา ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหลโหลโหล เฮ้ย เสียงยังยังออกอยู่ครับเพื่อน คือถึงแม้ว่ามันจะกันน้ำนะ เพื่อนๆพอโดนน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็แนะนำว่าหาทิชชู่หรือว่าผ้าแห้งเนี่ยมาเช็ดนะครับ อ่ะ ฮัลโหลโหลโหล เนี่ยฮะ ลำโพงก็ยังออกปกตินะครับ โอเค ก็เรื่องของการกันน้ำเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สามารถที่จะใส่นะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตัวลำโพงตัวนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะ ครับแล้วก็มาสรุปนะครับ จุดเด่นนะครับของเจ้าตัวนาฬิกา Smart Watch iMilab นะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ที่สามารถใช้งานนะครับ การคุยโทรศัพท์รับสายสนทนารวมถึงสามารถเป็นลำโพงเนี่ยในการฟังเพลงต่างๆ ได้จากตัวมันเองเลยนะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเขาทำมาสวยนะ เออเนี่ยหน้าจอใส่กับคนข้อมือเล็กๆอย่างผมก็โอเค หรือว่าใครจะข้อมือใหญ่กว่านี้นะครับ ผมว่าใส่ได้สบายเลย รวมถึงสายนะครับที่เขาให้เรามาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสายแบบเกรดพรีเมียมอ่ะไม่ได้แบบเกรดทั่วๆไปนะครับ เออสวยดีนะ แล้วก็มีมาให้เนี่ยถึงสองสีนะสองรูปแบบเลยก็คือสายแม่เหล็กแบบนี้แล้วก็สายซิลิโคนยางแบบนี้นะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนกันก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วแต่เลยแล้วก็ตัวสายเนี่ยก็สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเป็นสายขนาด ยี่สิบสอง มิลทั่วๆไปเลยนะครับ ก็เอามาใส่นะฮะตามที่เราต้องการได้เลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานเลยนะ การวัดอัตราเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ พวกนี้เนี่ยทำได้ดีค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของสมาร์ทวอทช์แล้วแหละ ส่วนมากพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหาแล้วเนาะ วัดการนอนเอยนะครับ วัดการเต้นของหัวใจออกกำลังกายต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ เพราะว่าตัวแอป Glory Fit ตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นแอปที่เสถียรอีกหนึ่งแอปเลยนะ เพราะว่าใช้มากับตัว iMilab เนี่ยหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานเลยนะ ถือได้ว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นนะ แล้วก็จะมีพิเศษนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Bluetooth Calling ได้ก็คือเราสามารถที่จะคุยสนทนานะครับ หรือว่าเล่นเพลงนะครับต่างๆเนี่ยจากตัวลำโพงแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเขาเรียกนะเทรนด์ใหม่แล้วกันนะ ที่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนี่ยทำได้เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่แน่นอนนะพอมันมีพวกเรื่องของการโทรอะไรพวกนี้การรับสายมีลำโพงออกมาแบบนี้ เรื่องของที่เราต้องระวังก็คือหนึ่งนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ถ้าแบบใครเคยใช้นาฬิกาแบบสิบวันชาร์จทีสิบห้าวันชาร์จทีเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้อย่างนั้นนะครับส่วนมากเนี่ยจะได้แบบสามวันสี่วันหรือห้าวันเนี่ย max แล้วเราก็ต้องชาร์จแล้วเพราะว่ามันแจ้งเตือนหมดเลยนะเวลาเสียงโทรศัพท์เข้ามันก็ดังด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะแล้วยิ่งใครเปิดการแจ้งเตือนเยอะเล่นโหมดกีฬาเยอะเนี่ยมันก็แบตหมดเร็วตามการใช้งานของเรานะครับอันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ว่าถ้าใครที่จะเน้นฟังก์ชันพิเศษการโทรแบบนี้ก็จะแลกมาด้วยเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันจะหมดเร็วกว่าพวกที่ไม่มีฟังก์ชันการโทรอยู่แล้วนะครับผม อ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของว่าพอมันมีการกันน้ำแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะใช้งานดีหรือเปล่าเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับตัวนี้เนี่ยมาตรฐานการกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะฮะจากที่เราทดสอบมาใช้งานมาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องว่าลำโพงพังลำโพงน้ำเข้าอะไรเลยนะเพื่อสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีสบายๆเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของราคานะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเจ้าตัว iMilab ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ตัวนี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับผ่าน Shopee Lazada นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์ ไอ มิแล็บ ไทยแลนด์ ดอท คอม ก็สามารถที่จะสั่งเข้าไปโดยตรงได้เลยนะเพื่อนๆไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่ดูคลิปแบบนี้แล้วชอบนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย